ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายทางทายาทนะครับของผู้ตายนะครับเขาเนี่ยได้นำคดีเนี่ยขึ้นมาฟ้องคนที่ขับรถมาชนสามีเขานะครับคนที่เป็นโจทยื่นฟ้องนะครับเป็นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันคดีเนี่ยครับผู้ตายนะครับเขาเนี่ยมีลูกด้วยนะครับมีลูกด้วยในนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมีลูกซึ่งเกิดกับภรรยานะครับซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วบังเอิญว่าเป็นบุตรนอกสมรสนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภรรยาของผู้ตายนะครับในคดีเนี่ยครับที่เขามายื่นฟ้องคดีนะครับแล้วก็ตัวคุณลูกนะครับซึ่งเป็นบุตรนอกสมรสเนี่ยซึ่งผู้ตายนะครับจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะมาสามารถเนี่ยมีสิทธิ์เนี่ยตามกฎหมายไหมแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับที่เราอ่ะจะเจาะลึกเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเด็กเกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้สมรสกันจะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายต่อเมื่อ บิดามารดาได้สมรสกันในภายหลังนะครับหรือบิดาเนี่ยได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตรหรือศาลเนี่ยพิพากษาว่าเป็นบุตรคดีเนี่ยครับนอกจากมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เข้ามาด้วยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าบุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้วและบุตรบุญธรรมนั้นให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายนี้คดีเนี่ยครับนอกจากจะมีสองมาตราที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับมีอีกหนึ่งมาตรานะครับการแบ่งทรัพย์มรดกระหว่างทายาทด้วยกันเนี่ยนะครับมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าทายาทโดยธรรมนั้นมีหกลำดับเท่านั้นและภายใต้บังคับแห่งมาตรา หนึ่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคสอง แต่ละลำดับเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกก่อนหลังดังต่อไปนี้คืออนุหนึ่งนะครับก็คือผู้สืบสันดานอนุสองบิดามารดานะครับอนุสามพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันอนุสี่นะครับพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน อนุห้านะครับปู่ย่าตายายอนุหกนะครับลุงป้าน้าอาวรรคท้ายนะครับคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นทายาทโดยธรรมภายใต้บังคับของบทบัญญัติพิเศษแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า คดีเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบุตรนอกสมรสเนี่ยเขาเนี่ยจะสามารถเนี่ยเข้ามาเนี่ยยื่นฟ้องคนที่มากระทำละเมิดคุณพ่อเขาได้หรือไม่นะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับว่าจำเลยฎีกาว่าโจทก์เนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายเพราะไม่ใช่บุตรและภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนั้นแม้นจำเลยนะครับจะไม่ได้ยกข้อนี้ขึ้นว่ากล่าวในชั้นอุทธรณ์จำเลยก็ยกขึ้นอ้างอิงในชั้นฎีกาได้เพราะเป็นปัญหาเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยนะครับเป็นเพียงบุตรนอกสมรสของผู้ตายถึงแม้นผู้ตายนะครับได้จดทะเบียนคนเกิดว่าโจทก์เป็นบุตรของผู้ตายและอุปการะเลี้ยงดูโดยเปิดเผยตลอดเวลานะครับก็ไม่ทำให้โจทก์เนี่ยเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะบุตรนอกสมรสเนี่ยนะครับจะกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายได้ ตามวิธีการในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับคือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยในขณะที่ศาลท่านตัดสินแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับแก้ไขใหม่ละโจทก์เนี่ยคงมีฐานะเป็นบุตรที่ผู้ตายเนี่ยได้รับรองแล้วตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับและมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกในฐานะที่เป็นผู้สืบสันดานตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่งนะครับแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูหรือฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากผู้ที่ทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตายได้ นี่ครับโจหัวขึ้นมานะครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยอ้างมาเลยนะครับว่าโจทก์นะครับซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายในคดีนี้นะครับเขาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผู้ตายนะครับแล้วบุตรที่เกิดมาเนี่ยนะครับก็เป็นบุตรนอกสมรสถึงแม้ผู้ตายนะครับจะได้แจ้งในทะเบียนเกิดว่าผู้ตายนะครับเป็นคุณพ่อแล้วก็อุปการะเลี้ยงดูมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำฟ้องที่โจทยื่นฟ้องเองก็ดีคำให้การที่จำเลยเนี่ยต่อสู้มาก็ดีเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลเนี่ยท่านเนี่ยจะตัดสินออกมาว่าอย่างไรคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องเลยนะครับว่าโจทก์เนี่ยที่หนึ่งเนี่ยเป็นภรรยาของนายบักลิ้มโจทก์ที่สองเนี่ยนะครับเป็นบุตรของโจทก์ที่หนึ่งกับนายบักลิ้มนะครับ โจทก์ร่วมเป็นมารดาของนายบักลิ้มนะครับจำเลยที่สอง สามและสี่มอบให้จำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถยนต์นะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยขับรถโดยประมาทชนนายบักลิ้มถึงแก่ความตาย ขอให้บังคับจำเลยร่วมกันใช้ค่าสินไหมทดแทนและค่าขาดไร้อุปการะและค่าทำศพด้วยนะครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยมายื่นคำให้การนะครับจำเลยทั้งสี่เนี่ยยื่นคำให้การมาแบบนี้ว่าโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยมิใช่ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายบักลิ้มนะครับและโจทก์ที่สองเนี่ยก็ไม่ใช่บุตรของนายบักลิ้มเพราะเกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายนะครับคดีนี้ครับ โจทยื่นฟ้องมาจำเลยเขามาต่อสู้เลยนะครับเขาต่อสู้มาตรงๆเลยว่าภรรยานะครับซึ่งเป็นโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่เป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันดังนั้นนะครับโจทก์ที่สองนะครับซึ่งอ้างว่าเป็นลูกเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับพอจำเลยยื่นคำให้การมาแบบนี้นะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งนะครับใช้ค่าทำศพแก่โจทก์ที่หนึ่งและใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ที่สองอ้าว คดีนี้ศาลตัดสินมาแบบนี้นะครับโจทก์ที่หนึ่งและที่สองนะครับอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่สอง ที่สามและที่สี่ร่วมใช้เงินตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นด้วยอ้าวพลิกไปพลิกมานะครับคดีนี้ครับพอ ศาลตัดสินมาแบบนี้นะครับจำเลยที่สองที่สามที่สี่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์จำเลยที่สองที่สามที่สี่นะครับฎีกาขึ้นมาเลยนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงเนี่ยคงได้ตามคำแถลงของคู่ความและพยานที่โจทก์จำเลยนำสืบเป็นยุติว่านางสมนึกนะครับแซ่ล้อนะครับโจทก์ที่หนึ่งเป็นภรรยาของนายบักลิ้มแซ่ล้อนะครับ โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายเกิดบุตรด้วยกันหนึ่งคนนะครับคือเด็กหญิงวรรณานะครับโจทก์ที่สองนะครับแต่ผู้ตายเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนว่าโจทก์ที่สองเนี่ยเป็นบุตรของผู้ตายนายกิมจั้วเนี่ยจำเลยที่หนึ่งและนายหลังตรงนะครับจำเลยที่สองเป็นบุตรของนายเจ๊กทรง กับนางกวงนะครับจำเลยที่สามและที่สี่แต่ไม่ได้อยู่ร่วมกันกับจำเลยที่สามและที่สี่ โดยมีบ้านแยกไปอยู่ต่างหากนะครับจำเลยที่สามที่สี่เนี่ยประกอบการค้านะครับเป็นเจ้าของร้านค้าจึ้งยงไถ่นะครับซึ่งอยู่ที่ตลาดบางบัวอำเภอบางเขนเหตุนะครับคดีเนี่ยเมื่อวันที่เจ็ดมีนาสองพันห้าร้อยแปดนะครับนายกิมจั้วจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของนายหลังตรงนะครับจำเลยที่สองได้ขับรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ททหารบใบไม้หนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับชนนายบักลิ้มนะครับสามีนางสมนึกโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยถึงแก่ความตายโดยประมาทนะครับซึ่งศาลอาญาเนี่ยได้พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งฐานทำให้คนตายโดยประมาทและคดีถึงที่สุดไปแล้ว รถยนต์คันเกิดเหตุนะครับมีชื่อของนายห่างตรงนะครับจำเลยที่สองเป็นเจ้าของในทะเบียนนะครับ ที่โจทก์แก้ฎีกาคดีนี้ว่าคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์เนี่ยอ่านคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับเมื่อนับหนึ่งเดือนเนี่ยก็ครบอายุฎีกาเนี่ยในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หาใช่ครบอายุฎีกาวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันหยุดราชการไม่ฎีกาของจำเลยนะครับจึงขาดอายุความนะครับฎีกาตามกฎหมายจึงมีคำสั่งให้จำเลยขาดยื่นฎีกาเสียศาลฎีกานะครับเห็นสมควรวินิจฉัยปัญหาตามคำแก้ฎีกาของจำเลยนี้เสียก่อนนะครับในปัญหาดังกล่าวนี้ศาลฎีกานะครับพิเคราะห์เห็นว่าคดีเนี่ยครับจำเลยชอบที่จะยื่นฎีกาได้ภายในกำหนดหนึ่งเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ปรากฏว่าศาลเนี่ยได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับบัญญัติว่าถ้าระยะเวลานับเป็นวันก็ดีสัปดาห์ก็ดีเดือนก็ดีหรือปีก็ดีนะครับท่านมิให้นับวันแรกแห่งระยะเวลานั้นเนี่ยรวมเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการนับอายุความฎีกาคดีเนี่ยต้องเริ่มนับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับและตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บัญญัติว่าถ้าระยะเวลานับเป็นสัปดาห์ก็ดีเดือนหรือปีก็ดีท่านให้คำนวณตามปฏิทินในราชการถ้าระยะเวลาไม่ได้กำหนดนับแต่วันต้นแห่งสัปดาห์ก็ดีวันต้นเดือนหรือปีก็ดีท่านว่าระยะเวลาย่อมสิ้นสุดลงในวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งสัปดาห์เดือนหรือปีสุดท้ายอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นๆฉะนั้นเมื่ออายุความฎีกาเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับกำหนดหนึ่งเดือนจึงสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันก่อนหน้าจะถึงวันแห่งเดือนวันสุดท้ายนะครับอันเป็นวันตรงกับวันเริ่มระยะเวลานั้นแต่ในวันดังกล่าวนั้นนะครับเป็นวันหยุดราชการจึงต้องนับถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันที่เริ่มทำงานใหม่เข้ามาอายุความฎีกาตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉะนั้นฎีกาจำเลยจึงหาขาดอายุความดังคำแก้ฎีกาของโจทก์ไม่ส่วนที่จำเลยฎีกาอีกว่าโจทก์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูและค่าทำศพซึ่งเป็นค่าเสียหายได้เพราะโจทก์ที่สองนะครับไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายและโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของนายบักลิ้มผู้ตายนั้น ศาลฎีกานะครับท่านพิเคราะห์แล้วนะครับแม้ปัญหาข้อนี้จำเลยเนี่ยนะครับมิได้ยกขึ้นว่ากล่าวในชั้นอุทธรณ์ก็ดีแต่เป็นปัญหาเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับคู่ความที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ย่อมยกขึ้นอ้างอิงได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับในปัญหาข้อนี้ข้อเท็จจริงฟังได้เป็นยุติดังกล่าวข้างต้นแล้วว่า เด็กหญิงวรรณานะครับโจทก์ที่สองเนี่ยไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายบักลิ้มโดยเป็นเพียงบุตรนอกสมรสของนายบักลิ้มผู้ตายกับโจทก์ที่หนึ่งซึ่งผู้ตายนะครับได้แจ้งจดทะเบียนคนเกิดว่าเป็นบุตรของตนและอุปการะเลี้ยงดูโดยเปิดเผยตลอดมาเท่านั้นศาลฎีกานะครับเห็นว่าการที่นายบักลิ้มผู้ตายนะครับแจ้งในทะเบียนคนเกิดว่าเด็กหญิงวรรณาครับโจทก์ที่สองเนี่ยเป็นบุตรตนก็ดีหรือได้ทำการอุปการะเลี้ยงดูโจทก์ที่สองฉันบุตรตลอดมาก็ดีนะครับก็หาทำให้โจทก์ที่สองนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายขึ้นมาไม่เพราะบุตรนอกสมรสนะครับจะกลายเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายได้ก็จะต้องเป็นไปตามวิธีที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับซึ่งมาตราเนี่ยครับเขาบัญญัติไว้ตอนที่ศาลฎีกาท่านตัดสินนะครับปัจจุบันเนี่ยแก้ไขแล้วนะครับเป็นมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเมื่อบิดามารดาเนี่ยได้สมรสกันหรือบิดาเนี่ยได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตรหรือศาลเนี่ยพิพากษาว่าเป็นบุตรเท่านั้นโจทก์ที่สองนะครับคงมีฐานะเพียงเป็นบุตรที่นายบักลิ้มผู้ตายเนี่ยได้รับรองแล้วตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับและมีเพียงสิทธิ์เนี่ยที่จะได้รับมรดกเนี่ยในฐานะผู้สืบสันดานของผู้ตายนะครับตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่งนะครับจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดูหรือฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับจากผู้ที่ทำให้บิดาของตนเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองห้าเก้าทับสองพันห้าร้อยหก นะครับระหว่างนายเกียร์ตังนะครับกับพวกโจทก์นายแกะนะครับกับพวกจำเลยส่วนที่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยครับก็เช่นเดียวกันเมื่อปรากฏว่ามิใช่ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายบักลิ้มผู้ตายแล้วนะครับก็ไม่ใช่ผู้เสียหายที่จะมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าทำศพจากจำเลยได้ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษานะครับให้จำเลยที่สองที่สามและที่สี่ร่วมกับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยใช้เงินตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนั้นเนี่ยไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกาฎีกาของจำเลยนะครับฟังขึ้นจึงพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลอุทธรณ์เป็นว่าให้บังคับคดีนะครับตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นค่าฤชาธรรมเนียมชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยชั้นฎีกาเนี่ยให้เป็นพับไปคดีเนี้ยครับต่อสู้กันมานะครับสามศาลเลยเนื่องจากว่านายบักลิ้มเนี่ยนะครับเขาเนี่ยถูกรถชนนะครับแล้วเขาเนี่ยนะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับพอเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย เขามีบุตรด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นบุตรนอกสมรสดังนั้นเนี่ยนะครับบุตรนอกสมรสนะครับพอไปแจ้งแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะมีสิทธิ์เพียงแต่ว่าได้รับแค่มรดกนะครับถ้ามีคนมากระทำละเมิดในลักษณะที่นายบักลิ้มเนี่ยถูกรถชนนะครับแล้วเสียชีวิตเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเรียกร้องกับคนที่กระทำละเมิดได้นะครับคุณภรรยาของนายบักลิ้มเนี่ยก็จะมาฟ้องเนี่ยเรียกร้องเอากับคนที่มาชนนายบักลิ้มถึงแก่ความตายเนี่ยไม่ได้เลยก็ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งสี่หกทับสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับถ้าสมมติดังเกิดว่าท่านเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าคู่กรณีนะครับคนที่มาชนท่านเนี่ยไม่เข้ามาดูแลท่านเลยไม่เคยเข้ามาเยียวยานะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยท่านไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรเนี่ยทีมงานทนายอ้อก็อยากให้ท่านนะครับลองโทรมาสอบถามหรือติดต่อกับเราเนี่ยตามช่องทางโซเชียลต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีนะครับสำหรับคนที่ขับรถโดยประมาทนะครับไปชนคนอื่นนะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะไปชนเขาแล้วเกิดทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องเสียชีวิตเลยเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีหรือฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับถ้าท่านเห็นว่ารายการนี้ครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรา วันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ